เป็นตาอ่อนซอน ข้าวนาเพิ่นก็งามเลยพี่น้องบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะใส่ขี้ควายนี่แหละ รถไถนากำลังแก่มันต้นหรือว่ามันสำปะหลังเนาะจะมีทางสามแยกเนาะไปซื้อมันเข้าไปบ้านใหญ่บ้านยางใหญ่ฮะละเลี้ยวขวาแม่นไปบ้านดงหมากบ้าสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านป้งกิ่ว เมืองหนองบกแขวง Khammouane ทีนี้จะพาพี่น้องเอามาเลาะมาเที่ยวชนบทลาวคือเก่าเนาะมาทางบ้านป้งกิ่วมาเบิ่งงัวเบิ่งควายมานี่พี่น้องเบิ่งทงไร่ทงนางัวควายเต็มทงเลยอยู่ที่บ้านป้งกิ่วเนาะทางหน้าจะมีหนองน้ำใหญ่ควายกำลังลงกินน้ำบรรยากาศแบบเก่าๆแบบดั้งเดิมเนาะเป็นธรรมชาติขนาดบรรยากาศยามแลงตะเวนใกล้สิตกดินแล้วตอนนี้เวลาห้าโมงแล้วพี่น้องอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนี่แหละชนบทลาวพี่น้องยังมีแบบสิ่งแบบดั้งเดิมเนาะให้ได้เบิ่งได้ชมอยู่เนาะเป็นตาอ่อนซอนข้าวนาเพิ่นก็งามเลยพี่น้องบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะใส่ขี้ควายนี่แหละขี้ควายขี้งัวเนาะปล่อยมันมากินหญ้าแล้วมันก็ขี้ใส่ตามทุ่งนาแล้วก็ให้เป็นปุ๋ยไปเลยเดินทางต่อพี่น้องสิไปทางบ้านยางใหญ่ลัดออกสู่บ้านดงหมากบ้าบ้านป้งกิ่วนี่เป็นบ้านใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องชาวบ้านส่วนหลายก็นับถือศาสนาคริสต์แต่นี่หาบ้านยางใหญ่ก็บ่ไกลพอปานใดประมาณสี่กิโลเมตรบรรยากาศดีได้อยู่ที่บ้านป้งกิ่วนี่ ลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วพี่น้อง แรงๆมาเนี่ยอากาศเย็นหลายแล้วอยู่ทาง Khammouane เนี่ย พี่น้องเฮาเพิ่นก็กำลังกับเพื่อนกับซานเนาะกลับจากหัวจากสวน รถไถนากำลังแก่มันต้นหรือว่ามันสำปะหลังเนาะ ข้างหน้ามีขัวพี่น้องเป็นขัวเล็กปูพื้นด้วยไม้ มีน้ำห้วย สารพัดประโยชน์รถไถพี่น้องเอ้ยยามนาก็เอาไว้ไถนา สามารถใช้ขนเครื่องของได้อีกเนาะ สังเกตเบิ่งเฮือนซานบ้านซองของพี่น้องชาวบ้านป้งกิ่วนี่มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเลย ส่วนหลายจะเป็นเฮือนดินเฮือนก่อหมดเนาะ แสดงว่าเศรษฐกิจของบ้านเพิ่นนี่ บ่ธรรมดาเนาะ อาชีพหลักของเพิ่นก็แม่นเฮ็ดนา รองลงมาก็แม่นปลูกฝัง เลี้ยงสัตว์พี่น้อง ปลูกมันต้นปลูกยางพาราเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เฮือนไม้จะบ่ค่อยเห็นเลยอยู่เขตนี้ ไก่กำลังเคลียร์หาเข้า สวนมันต้นจะหลายอยู่เขตบ้านป้งกิ่วยางใหญ่เลย บ้านยางใหญ่แห้งเป็นบ้านใหญ่เลยพี่น้องเนาะ เป็นเขตจุดสุม ฮอดบ้านยางใหญ่แล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นโซนนอกเนาะ เป็นโซนนอกของบ้าน บ้านใหญ่มันเข้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร นี่เป็นโซนที่เพิ่นขยายเฮือนซานออกมา มีลานมันพร้อมเลยเนาะมีบอนหับซื้อมันเนาะในบ้านนี้ จะมีทางสามแยกเนาะไปซื้อมันเข้าไปบ้านใหญ่บ้านยางใหญ่ฮะละเลี้ยวขวาแม่นไปบ้านดงหมากบ้า เราสอนจะไปทางบ้านดงหมากบ้าพี่น้องเลย จากบ้านยางใหญ่ไปหาดงหมากบ้าก็ประมาณสองกิโลเมตรนี่แหละพี่น้องบ่ไกลปานใด มันจะมีทาง ทางเส้นนี้จะซอดออกทาง ทางใหญ่เนาะทางเลขที่สิบสามใต้ เบิ่งความแห้งแล้งพี่น้องใบไม้ <laughs> ใบไม้จนล้นมาแล้วเนาะ ฝนก็บ่ตกลงมาเลย ทุ่งนาบ้านยางใหญ่โอ้ บ่ทันงัวควายแล้วพี่น้อง ปกตินี่ ควายจะเต็มทงได้อยู่เขตนี่นะ เราสอนมาคำโพด อ่า เพิ่นเอาควายเอางัวกลับคอกกลับแรงหมดแล้วเนาะ บ่ได้เห็น อ่าทงนะบ่ได้เห็นควายเนาะ มาบ่ทันมาคำโพดพี่น้องเลย ทางหน้านี่ก็มีขัว มีขัวไม้นะ รับน้ำหนักได้สี่ต้นหรือว่าสี่ตัน ข้ามมาฟากเบื้องนี้จะเป็นบ้านดงหมากบ้า ผมมีควายยักษ์โตปกติควายหลายได้บ้านนี้ก็ เอาสอนมาบ่ทันเนาะ บ่เป็นอย่างเนาะ ไว้เมื่อหน้าสิมาแต่เว้นกว่านี้ บ้านดงหมากบ้าเมืองเซบั้งไฟ น่าจะเป็นบ้านชนเผ่ามังกองบ่หรือว่าชนเผ่าบรูนี่แหละ เราสอนก็บ่แน่ใจ พี่น้องในบ้านเพิ่นก็ที่เชื่อถือนับถือศาสนาคริสต์ มีโบสถ์เนาะ เพิ่นหากจัดงานบุญคริสต์มาสไปวางหนึ่งนี่พี่น้อง อยู่ลาวก็มีหลายบ้านได้ที่นับถือคริสต์ แต่ว่าหลักๆก็แม่นศาสนาพุทธ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแหละคนลาวที่นับถือศาสนาพุทธ สะออนต้นไม้พี่น้องมีแต่ลำงามๆมีแต่ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยโอ้ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์หลายบ้านนี้บ่แน่ใจว่าไม้หยังมีแต่ลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่แหละบ้านดงหมากบ้าพี่น้องหลายๆท่านคือสิรู้จักหมากบ้าเนาะบางท่านก็บ่รู้จักส่วนบ่าวสอนก็พอรู้จักอยู่เนาะหมากบ้าหรือว่าหมากและนั่นแหละอันเดียวกันพี่น้องหมากที่เด็กน้อยเขาเจ้าเอาลิ้นเนาะตอนยังอ่าตอนยังน้อยบ่าวสอนยังเคยลิ้นด้วยกันเนาะฮอดบ้านไปแล้วเนี่ยหอมมันต้นสิบ่ได้เข้าไปในใจกลางบ้านเนาะบ่าวสอนฟ้าวออกไปอย่ามันค่ำก่อนเนาะแต่นี่หาทางใหญ่ก็บ่ได้ไกลหรอกสองสามกิโลเมตรพี่น้องโอ้บรรยากาศดีนะอยู่บ้านดงหมากบ้าเนี่ยยังเป็นธรรมชาติอยู่พี่น้องเป็ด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 เทศเป็ดเทศสองโตวกำลังข้ามทางเนาะถือว่าเป็นบ้านใหญ่พอสมควรบ้านดงหมากบ้าเนี่ยมันขยายออกมาเขตนอก
แห้งเหี่ยวเพราะขาดเจ้ามาเลี้ยวแล จงกลับคืนมาคืนหน้ามามาอยู่บ้านเฮา
แต่กี้แถวนี้เป็นป่าเป็นดงเลยเดี๋ยวนี้เป็นเฮือนคนมาแล้ว มีฮอดสวนไม้สักพี่น้อง โอ้ ปกติอยู่เขตภาคกลางของประเทศลาว จะบ่ค่อยมีไม้สักอะ บ่นิยมปลูกเนาะ อยู่ภาคเหนือนี่มีหลายภาคเหนือหลวงพระบางอุดมไซ ไชยบุรีนี่ เพราะว่ามันใช้เวลาดนเพื่อมันสิใหญ่หั้นนะ สาวสามสิบปีพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นไม้เนื้อดี ไม้สัก เพื่อสิได้ตัดได้ขายใช้เวลาโดนหลายพี่น้อง นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวชนบทลาวเนาะ มาฮอดนี้ สิขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้อยู่ดีมีแรงโชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี
ถ้าเจ้ากลับมา อ้ายสัญญา